กลับมาแล้วค่ะกับรายการเปิดดวงเฮงเฮ
เปิดดวงเฮงๆครับผม
งช่วงที่2ของรายการค่ะช่วงนี้ก็อยู่กับอาจารย์บอยโหราวาไรตี้ค่ะ
ครับผม ถูกต้องครับแต่ท่านผู้ชมครับไม่ต้องปรึกษานะฮะว่าจะใส่กางเกงในสีอะไรดีนะครับเพราะมันบางทีมันพูดยากมันลึกซึ้งอ่ะใช่ไหมฮะไอ้เรื่องกางเกงในสีอะไรดีเอาไว้ถามนอกรอบแล้วกันนะ
ค่ะ เอางี้ดีกว่าถ้าสมมติว่าอาจารย์บอยเขาเป็นคนทักเนี่ยว่าไปอีกเรื่องนึงแต่ว่าไม่ต้องถามมาว่าจะใส่สีอะไรยกทรงสีอะไร
จ้ะ ถูกต้องครับ ถูกต้องแต่ถ้าเกิดว่าเป็นประเภทที่เรียกว่ากระเป๋าอะใช่นะฮะเพราะเรื่องกางเกงในยกทรงเนี่ยผมก็เจอมาแล้วอีกแหละนะฮะลูกศิษย์เนี่ยจะไปขึ้นศาลผมบอกใส่สีนี้เลยเขาไม่ได้คิดว่าผมบอกนี่คือเฉพาะข้างนอกนะ
อืม ค่ะ ค่ะ
แกใส่ข้างในข้างนอกเลย
อ่า
แล้วท่านผู้ชมเชื่อไหม1 ปีปีเดียวหมายถึงว่าขึ้นศาลแค่ปีเดียวนะฮะคดีฟ้องร้องเรื่องหนี้สินเนี่ยชนะคดีได้
ค่ะ อือหื
แล้วจบภายในปีเดียวเคยเจอคดีจบปีเดียวไหม
อ ไม่ค่ะส่วนใหญ่จะยืดเยื้อกันค่ะตกลงกันแล้วตกลงกันอีกอะไรอย่างนี้
ถูกต้องถูกต้องนี่ปีเดียวจบครับได้ตึกอะไรมาสารพัดเรื่อง
ใช่แล้วค่ะมาย้ำช่องทางการติดต่ออีกทีนึงนะคะพิมพ์
เห็นไหม ครับผม
TC เว้นวรรคตามด้วยข้อความของคุณส่งมาที่ 4649000 ค่ะครั้ง3 บาทเท่านั้นนะคะแล้วก็อีกช่องทางหนึ่ง026893673
ครับผม
ค่ะก็โทรเข้ามาได้นะคะตอนนี้ก็มีคนต่อแถวรออาจารย์ดูดวงกันแล้วเนี่ยพอสมควรเหมือนกัน
ถูกต้องครับ ครับผม
นะคะแต่ว่าตอนนี้เราดูให้ S ไปก่อนแล้วกันนะคะ
ถูกต้องครับผม
ค่ะคุณสุธิ
นัด
นัทนะคะ15 กันยายน 27 ค่ะเวลา 5:19 นะคะแฟนเก่ากลับมาเมื่อไหร่
เมื่อไหร่ ลักษณะเนื้อคู่การงาน
ค่ะ
สรุปว่าจะเอาแฟนเก่าหรือจะเอาเนื้อคู่ใหม่
นั่นน่ะสิ
นะเราดูอย่างนี้แล้วกันว่าความรักแล้วกันนะว่าความรักเป็นอย่างไรดีกว่านะสำหรับคุณสุทธินัทนะครับเพราะว่าหนึ่งถ้าเป็นรักเก่าก็คือคนเก่ากลับมาถ้าเป็นรักใหม่ก็คือคนใหม่นะฮะสรุปไปเลยว่าความรักของคุณสุทธินัทช่วงนี้เป็นอย่างไรเรามาดูหนึ่งใบยังเลยฮะคุณสุทธินัทจ๋านี่ผมไม่ดูไพ่อย่างนี้เลยนะไพ่ขึ้นเลยนะฮะเป็นผู้หญิงสาวคนเดียวยืนหน้าตาบ้องแบ๊วอยู่นะครับช่วงนี้นะฮะค่อนข้างจะไม่ชัดเจนในเรื่องของความรักผมบอกได้เลยว่าช่วงนี้ความรักก็คืออาจจะยังไม่ชัดเจนคือเข้ามาก็คือเหมือนคุยกันสนุกสนานอย่าเพิ่งคิดอะไรเยอะนะครับอันที่2ที่ถามว่าการงานเป็นอย่างไรนะครับสำหรับคุณสุทธินัท1ใบเลยดีฮะคุณสุทธินัทครับไม่ต้องกลัวครับการงานทุกอย่างยังคงที่ยังคงดีอยู่เพราะว่าจากไพ่ตรงนี้บอกว่าตัวคุณเองเนี่ยยังได้นู่นได้นี่จากการทำงานอยู่เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวครับ1งานดีแต่ความรักยังนิ่งๆอยู่
อืม ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ อืม
นะฮะ
วันนี้ไพ่ที่อาจารย์ใช้ดูคือไพ่อะไรคะอาจารย์
ครับ เป็นไพ่เฟิงฉุยครับก็คือเป็นไพ่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของจริงๆแล้วเขาออกมาเนี่ยเป็นเรื่องของการฮวงจุ้ยก็ได้
อ่า
นะแต่จะบอกท่านผู้ชมนิดนึงครับว่าไพ่ทาโร่หรือไพ่อะไรก็แล้วแต่นะครับจริงๆแล้วนะสามารถตอบได้ทุกเรื่อง
อ่า
นะฮะไม่จำเป็นว่าจะต้องไพ่เฟิงสุยจะต้องมาตอบเรื่องฮวงจุ้ยไพ่เกย์ต้องดูให้แต่เกย์ไพ่ทอมดี้จะต้องดูให้แต่ทอมดี้
ค่ะ อืม
ไม่ใช่นะฮะท่านผู้ชมสามารถทายได้หมดเลยนะฮะเดี๋ยวไว้วันไหนผมจะใช้ไพ่นู่นไพ่นี่มาดูอีกนะฮะอ่ะท่านต่อมาเลยครับ
ค่ะ อืม ค่ะต่อไปค่ะคุณนีค่ะ บ้าน 205/94 ตั้งพระถูกไหม
ตั้งพระถูกไหมโอเคคุณเนียที่ฐานให้ดีนะฮะว่าบ้านเลขที่ 205/94 นะครับตั้งพระถูกหรือเปล่าโอเคครับชัดเป๊ะครับถูกครับแน่นอนครับไม่ต้องกลัวเขาบอกว่าตัวคุณนีเองเนี่ยตั้งพระเนี่ยถูกต้องอยู่แล้วไม่ต้องห่วงครับเพียงแต่ว่านิดนึงจากภาพอย่างนี้เขาบอกว่าตั้งถูกอะไรถูกหมดทุกอย่างแต่คุณนีเองเนี่ยบางทีละเลยในเรื่องของกลิ่นหอมนะฮะธูปครับจุดบ้างนะครับ
อืม
นะฮะ
ค่ะนะคะท่านต่อไปค่ะมาที่เบอร์โทรกันบ้างแล้วกันนะคะคุณณัฐิพรค่ะ 27 พฤษภาคม
ครับผม ครับผม
05 ค่ะดวงชะตาเป็นยังไงบ้างเงินทองค่ะ
ครับ โอเคเอาเรื่องการเงินแล้วกันนะฮะว่าสำหรับคุณณัฐิพรนะฮะช่วงนี้รายได้การเงินเป็นอย่างไรเรามาดูกันนะครับโอ้ยมันอย่างนี้เหนื่อยหน่อยนะคุณณัฐิพรครับจากภาพอย่างนี้ก็บอกว่าตัวคุณเองเห็นไหมเต่าอยู่บนสะพาน
ค่ะ
นะฮะเต่าจริงเต่ามันกึ่งบกกึ่งบกกึ่งน้ำนะแต่คุณอย่าลืมนะเดี๋ยวเวลาคุณข้ามสะพานไปเสร็จแล้วอะไรจะเกิดขึ้น
ค่ะอาจารย์ อะไรจะเกิดขึ้นคะอาจารย์
ฝั่งข้างหน้าเนี่ยอาจจะมีเขาเรียกว่าอุดมสมบูรณ์หรือเปล่าจะมีผักบุ้งเยอะแยะหรือเปล่าเพราะฉะนั้นแล้วช่วงนี้มันเป็นช่วงระหว่างทางสำหรับคุณณัฐิพรนะครับผมแนะนำว่าช่วงนี้ให้อดทนครับ
อ๋อ ค่ะ
อันที่หนึ่งอดทนอันที่สองนะครับประหยัดเพราะระหว่างอยู่บนสะพานท่านต้องเข้าใจนะว่ามีน้ำไหมบนสะพาน
ไม่มีค่ะอาจารย์
ของกินมีไหมครับท่านผู้ชม
ไม่มีค่ะ
ถูกต้องครับเพราะฉะนั้นแล้วช่วงนี้อาจจะขาดแคลนไปบ้างแต่คุณก็สามารถที่อดออมได้แล้วคุณอดทนอีกนิดเดียวนะอีกนิดเดียวเนี่ยพอมันลงไปแล้วเนี่ยคุณสามารถที่จะหาอะไรได้ดีขึ้นอีกนะฮะช่วงนี้เดือน2เดือนนี้นะอดทนมากๆครับ
ค่ะท่
โอ้ยเซ็งนะมาอดทนเอาธันวาเนี่ย
านต่อไปนะคะคุณวีนาค่ะบ้านเลขที่นะคะ
ครับผม
1/2 หมู่ 1ค่ะ
ครับ
ห้องพระและเจ้าที่วางถูกไหมบูชาอะไร
โอเคคุณวีนาที่ฐานใหม่นะครับว่าห้องพระนะครับที่จัดอยู่ตอนนี้ถูกต้องหรือเปล่านะครับผมหยิบไพ่แทนเลยนะครับ
ค่ะ
ถามว่าถูกไหมพอค่อนข้างจะถูกแต่สลับไปนิดนึงครับ นะฮะสลับไปนิดนึงคือคุณไปดูนิดนึงนะฮะว่าสิ่งที่คุณวางอยู่ตอนนี้นะฮะก็เรียกว่า สักชั้นเนี่ย
อืม
มันจะต้องซ้ายขวายังไงนะฮะตอนนี้ยังผิดอยู่นิดเดียวในเรื่องของการสลับแต่ที่คุณวางเรียงเนี่ยพระพุทธอยู่บนพระสงฆ์ตามลงมาถูกต้องแต่สักและชั้นในบางจุดยังผิดอยู่นะครับดูอีกนิดนึงนะครับอันที่2เจ้าที่เจ้าทางนะครับที่คุณวีนาถามมานะครับ
ค่ะ อือฮึ
โอเคเจ้าที่ถือว่าใช้ได้ครับไม่ต้องห่วงครับแต่นิดเดียวเลยหลังเจ้าที่ยังมีอะไรขยับเขยื้อนอยู่หาวิธีทำให้นิ่งเสีย นะฮะหลังเจ้าที่ที่บอกมีอะไรขยับเขยื้อนอย่างเช่นบางคนมีประตูเลื่อน
อ๋อค่ะ
นะฮะอย่างนี้เป็นต้นนะฮะหรือบางทีเนี่ยมีบันไดอยู่แต่เราบังเจ้าที่นิดเดียว
อา
อาจจะต้องบังให้มิดหรือให้เขาเรียกให้สนิทยิ่งกว่านี้หรือทำให้มันดูแล้วมันมั่นคงยิ่งกว่านี้นะครับและจะดีขึ้น
ค่ะ ค่ะลองดูนะคะคุณวีนานะคะไม่รู้ว่าคุณวีนากับคุณอะไรนะคุณนีเมื่อกี้ใช่คนเดียวกันหรือเปล่านะอาจารย์ส่งข้อความมา
ไม่เป็นไรฮะ
นะคะคุณเปิ้ลค่ะ27พฤศจิกายนนะคะ
ครับผม
2507ค่ะรถ4034
ครับผม
น่าจะถามว่าเป็นยังไงบ้างดีหรือไม่ดี
ครับรถ 4034อย่างที่บอกนะฮะถือว่าพอใช้ได้แต่ว่าระวังนิดหนึ่งเรื่องของเสียงนะฮะในช่วงนี้สำหรับคุณเปิ้ลนะฮะก็คือเขาบอกเสียงเนี่ยจะมีปัญหาในช่วงนี้และที่2นะครับช่วงนี้4034นะฮะผมต้องเตือนนิดนึงนะฮะว่าระวังนิดนึงมันจะมีรอยขูดขีดจากเด็กมือบอน
เด็กมือบอน
ครับผม
ค่ะ
รอยขูดขีดจากเด็กมือบอน
อา
ไม่ใช่ไปเฉี่ยวชนนะฮะบางทีคุณอยู่เฉยๆเนี่ย มีเด็กเขาเล่นนะเขาถืออะไรก็ไม่รู้แล้วก็เดินอย่างเงี้ย
อ่าค่ะ
ก็ไม่รู้ว่าลูกใครนะฮะไม่รู้ใครเป็นพ่อแม่อยู่คุณก็ต้องดูให้ดีว่าเด็กคนนี้คือใครนะฮะแล้วจะได้ตามถูกนะเพราะมันจะมีรอยขูดขีดจากเด็กมือบอนเท่านั้นเองนะครับผม
อืม ค่ะนะคะท่านต่อไปค่ะคุณกนกพรค่ะ1 มีนาคม2478นะคะบอกว่าสุขภาพช่วงนี้ไม่ค่อยจะดีเลยนะคะเป็นอะไรหรือเปล่าแล้วก็ถามเรื่องของการเงินซื้อขายที่ดินว่าจะได้เงินหรือเปล่า
ครับผม ครับผม ครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งคุณกนกพร1 มีนาคม2478สุขภาพช่วงนี้ผมดูนิดนึงว่าเป็นอย่างไรโอ้โหมันอย่างนี้มึนๆศีรษะใช่ไหมนะฮะจากภาพอย่างนี้บอกคุณกนกพรช่วงนี้จะมีอาการมึนๆศีรษะแต่ผมบอกได้เลยว่าท่านผู้ชมทุกคนนะฮะช่วงนี้เนี่ยมันมีปัญหานิดนึงในเรื่องของคนสูงอายุ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จะมีปัญหามึนศีรษะหรือมึนปวดหัวอยู่บ่อยๆหรือพักผ่อนไม่เพียงพออาการวิววิววืดๆเป็นกันเยอะมากท่านผู้ชมช่วงนี้ให้รักษาตัวเองให้ดีเพราะฉะนั้นแล้วอย่าเสี่ยงในการที่จะไปเดินหรือทำอะไรคนเดียวนะฮะเพราะมันจะเกิดอย่างนี้ท่านผู้ชมประมาณปลายปีหรือไงเนี่ยช่วงนี้เนี่ยเรื่องดวงอาทิตย์บางส่วนเริ่มแตกไงมันจะเกิดเหมือนพายุสุริยะแล้วมันจะเหมือนกับมีคลื่นแม่เหล็กอะไรสักอย่างอยู่เนี่ยทำให้คนเนี่ยมีอาการเจ็บไข้ได้ป่วยโดยเฉพาะคนที่สูงวัยนะฮะและก็วันนี้เนี่ยสุริยุปราคาด้วยนะฮะต้องระวังสุขภาพเป็นพิเศษนะฮะสุริยุปในเรื่องของราศีตุลนะฮะเพราะต้องระวังเหมือนกัน
ค่ะ อืม
นะฮะต่อมาถามเรื่องไหนนะสุขภาพแล้วก็
ค่ะ แล้วก็เรื่องของซื้อขายที่ดินจะได้เงินไหมค่ะ
โอเคนะเป็นนายหน้าหรือเปล่าคุณกนกพรนะฮะเอามาแบ่งกันบ้างนะฮะขายที่ดินได้มาโอ้โหได้มา3ใบเลยปึ๊กปึ๊กถามว่าได้ไหมคุณกนกพรครับไปสัญญาอะไรไว้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเจ้าที่เจ้าทางไว้นะครับอย่าลืมนะครับถามว่ามีโอกาสได้ไหมยังต้องรออีกนิดนึงครับเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยเหมือนกับว่าทางคนที่จะซื้อเนี่ยเงินเนี่ยยังไม่ผ่านหรือยังไม่เข้ามานะฮะเขารอเรื่องตัวเงินนิดนึงครับแล้วถามว่าได้ไหมได้ครับนะฮะและอย่า
<laughs> ค่ะท่าน
ลืมนะอาจารย์บอกกับน้องเอ็มนะ
อันนี้คือประเด็นสำคัญอาจารย์
ถูกต้อง <laughs> ครับผม
ค่ะ 4 มิถุนายน32นะคะจะมีโอกาสโยกย้ายงานใหม่ครับนะคะ
คุณซองนะโอเคคุณซองอธิษฐานให้ดีนะว่าจะมีโอกาสได้เปลี่ยนงานหรือโยกย้ายงานใหม่นะครับหยิบให้1ใบเลยยังละครับเห็นไหมมังกรพันหลักอยู่
ค่ะ
<laughs> เนี่ยดูให้ดูรูป
โอ้โหใช่ค่ะ
นะฮะมังกรพันหลักอย่างนี้ยังไม่มีโอกาสนะช่วงนี้อาจจะต้องอยู่ที่เดิมๆที่สำคัญนะฮะอยู่ที่เดิมนะฮะคุณพยายามพัฒนาก่อนนะฮะแล้วเดี๋ยวเวลาคุณย้ายไปหรือไปอยู่ที่ไหนนะฮะคุณจะไปอย่างเขาเรียกไปอย่างแบบสง่างามแต่ถ้าอยู่ที่เดิมเนี่ยอยู่แบบให้เขาด่าสมมุติเราคุณไปไหนเนี่ยเขาด่าตามมันไม่ดีอะนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วช่วงนี้คุณซองครับทำที่เดิมเนี่ยให้ดีที่สุดนะฮะแล้วเวลาคุณจะย้ายไปไหนให้ที่เดิมเนี่ยเขาเสียดายแล้วก็ให้ที่ใหม่เนี่ยเขาอยากได้คุณ
อืมค่ะ ค่ะ
นะครับผม
นะคะท่านต่อไปนะคะคุณป้าอุ่นเรือนและกันอาจารย์นะชื่อเพราะมากเลยนะคะถามเรื่องของหมายเลขโทรศัพท์มาค่ะ
ครับผม ครับผม
เอา4ตัวท้ายใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ
2889ค่ะถามเรื่องของโชคลาภค่ะ
โอเคคุณป้าอุ่นเรือนครับ2889เดี๋ยวนะฮะเรื่องโชคลาภมันตอบไม่ค่อยถูกหรอกรู้แต่ว่าคุณป้าอุ่นเรือนเนี่ยเป็นคนที่มีฐานะเป็นคนที่มีเงินให้คนอื่นยืม
อื
นะฮะแล้วระวังนะครับ2889เขายืมแล้วเขาจะยืมเลย
ม อ้าว
จริงๆครับ
ยังไงดีอาจารย์คะมันต้องมีการกงแกงแก้ไงคะ
มันแก้ยากต้องแก้ที่ใจครับคุณป้าอุ่นเรือนครับแก้ที่ใจคืออะไรครับใจแข็งครับ
ค่ะ
ถูกไหม
คืออยากให้เขายืม
ถูกต้องครับคุณให้ยืมปุ๊บเขาก็ไม่จ่ายคุณเพราะ
อืม
2889นี่โอกาสที่โดนแฮฟหรือโดนเดินที่เขาไม่จ่ายเยอะมากนะครับอันที่2ถามว่ามีลาภไหมคุณป้าเรือนครับดูจากเบอร์โทรศัพท์เดี๋ยวผมจับนิดนึงว่ามีลาภไหมนะครับถามว่ามีไหมยังไม่ค่อยเท่าไหร่ละฮะดูจากไพ่อย่างนี้บอกว่าในช่วงนี้เนี่ยคุณป้าเรือนเองเนี่ยลาภผลยังไม่ค่อยดีเท่าที่ควรนะฮะให้อดทนนิดนึงแล้วทำบุญเพิ่มแล้วกันนะครับ
ค่ะ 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 ฉะนั้นงวดนี้ก็อย่าไปหวังเลยใช่ไหมคะ <laughs>
นิดเดียวเล่นนิดเดียวคือถ้าไม่เล่นเลยอย่างที่ผมพูดนะน้องเอ็มก็ใช่ไหมคือถ้าไม่เล่นเลยรู้สึกไง
ค่ะ กระวนกระวายใจขอให้ได้ซื้อนิดนึงก็ยังดี
สมมุตินะเราไปนั่งอยู่ในวงเขาคุยกันอยู่
ค่ะ
อีก9คนเนี่ยซื้อกันหมดมีเราคนเดียวไม่ซื้ออ่ะ แล้วเขาก็แบบลุ้นกันไปไม่มันคนอื่นเขาลุ้นแล้วเราไม่ได้ลุ้นอ่ะนะฮะแล้วรู้สึกไงน้องเอ็ม
ตะขิดตะขวงใจอยู่นะ ค่ะ <laughs> กระวนกระวายใจนิดนึง
ถูกต้องครับอันนิดนึง
ถ้าออกมานี่นะ
ถูกนิดนึงนิดนึงนะฮะ
ค่ะนิดเดียวพอนะ
ครับผม
ค่ะ ต่อไปค่ะ คุณอ่านว่าคุณคารินใช่ไหมคะ
ครับผม
3761/442 นะคะ ดูดวงเรื่องบ้านให้หน่อยค่ะ
โอเคคุณครินครับ376/14 3761/442หาว่า work ไหมถือว่าใช้ได้นะฮะแต่บังเอิญคุณครินเองเนี่ยตัวคอควายนำหน้าถ้าเกิดคุณใช้ชื่อครินจริงๆนะฮะคอควายนี่เป็นอักษรดาวของ ดาวอังคารพอดาวอังคารอยู่ตรงนี้ปุ๊บคุณอยู่บ้านอย่างนี้แล้วเนี่ยตัวคุณเองเนี่ยจะเป็นคนขี้บ่น เป็นคนขี้เบื่อแล้วคุณเองเนี่ยจะเป็นคนที่เขาเรียกว่านู่นนี่นั่นในบ้านตลอด
ค่ะ อือหือ
นะเป็นผู้จัดการเกินไปนะฮะผมแนะนำนิดนึงว่าบ้านหลังนี้นะฮะถามว่าดีไหมถือว่าดีนะแต่ตัวคุณเองเนี่ยจะต้องเบานิดนึงนะฮะร้านที่2นะครับบ้านหลังนี้นะฮะที่บอกว่า
ค่ะ
3761/442 นะครับบอกว่ามีโอกาสที่คนในบ้านนะฮะกินหวานจัดแล้วจะไม่ดีเพราะบ้านหลังนี้ต่อไปจะชอบกินหวานนะฮะแล้วเขากินหวานหวานมากๆปุ๊บคนหนึ่งในนั้นนะอาจจะมีเรื่องของเบาหวานอยู่และที่สำคัญคุณครินครับลองกลับไปดูนะฮะว่ามีเชื้อสาย
อืม ค่ะ
<laughs> ที่เกี่ยวข้องกับเบาหวานบ้างหรือเปล่า
อ๋อค่ะ
ถูกไหมฮะถ้ามีเชื้อสายที่เกี่ยวข้องกับเบาหวานโอกาสเป็นเบาหวานมีสูงมากครับสำหรับบ้านหลังนี้นะครับ
ค่ะนะคะท่านต่อไปค่ะ คุณจุไรรัตน์ค่ะ 25 มิถุนายนนะคะ
ครับผม
2500 วันอังคาร
ครับผม
ถามเรื่องของบ้านมาค่ะอาจารย์นะคะ
ครับผม
บ้านเลขที่ 998/1450 นะคะ จะเปลี่ยนเป็น
998
85/1450
ไม่ดีนะ
อะไรยังไงคะอาจารย์
ไอ้998ของเก่าอ่ะดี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 มากมาย85อย่าไปใช้นะผมบอกว่า998นะคุณรู้ไหมคุณมีอภินิหารมีเขาเรียกว่านะอภินิหารเรื่องโชคลาภอภินิหารเรื่องเงินก้อนโตอภินิหารนู่นนี่นั่นแล้วแม้กระทั่งขโมยบางทีเนี่ยยังไม่ค่อยกล้าเข้าบ้านคุณเลย
อ๋อค่ะ
นะฮะเดี๋ยวถ้าเกิดเป็น85เมื่อไหร่นะฮะณวันนั้นน่ะเดี๋ยวคุณคอยดูจะมีคนจรจัดหรือคนอะไรเนี่ยมาขโมยของคุณหรืออะไรก็แล้วแต่ให้ระวังนิดนึงนะครับแต่ถามว่าบ้านเลขที่เก่าดีไหมถือว่าดีกว่าครับบ้านเลขที่ใหม่ถามว่าดีไหมไม่ค่อยดีครับ
อ่า อื
นะฮะแต่บ้านเลขที่เก่าและเลขที่ใหม่นะฮะขณะเดียวกันที่ผมเห็นจากเซนส์ตรงนี้นะเขาบอกว่าเจ้าที่เจ้าทางเนี่ยมักจะชอบให้คุณเนี่ยไหว้ด้วยกล้วย
ม กล้วย กล้วยอะไรก็ได้ใช่ไหมคะอาจารย์
จำได้นะครับ กล้วยอะไรก็ได้ครับนะจะเป็นกล้วยหอมกล้วยอะไรก็แล้วแต่คุณไหว้ไปเลยครับนะครับแล้วท่านเนี่ยจะช่วยเหลือคุณเป็นกรณีพิเศษนะฮะไม่ว่าที่ผมพูดไปเมื่อกี้นะว่าเหลืองขโมยไอ้ขโมยกระโจนอะไรจะเบาบางลงนะครับเจ้าที่ที่ดีบางบ้านนะฮะท่านผู้ชมรู้ไหมว่าเวลาจะมีขโมยขึ้นบ้านเนี่ยท่านจะมาจ้องเลยและขโมยจะไม่กล้าเข้าบ้าน
อ่าค่ะ ค่ะ
เคยเจอยังน้องเยมอย่างเงี้ย
ยังไม่เคยเจอขโมยค่ะแล้วก็ไม่อยากเจอด้วยค่ะ
อ๋อคิดว่ายังไม่เคยเจอเจ้าที่บังเอิญหนูว่าปีนขึ้นไป
<laughs> ค่ะ <laughs>
<laughs> โอเค
ต่อไปค่ะจากจังหวัดระนองนะคะคุณพี่เล็กค่ะ 12 ธันวาคม
ครับ ครับ
พศ 2509 นะคะถามเรื่องการเงินสุขภาพค่ะ
โอเคคุณพี่เล็กครับ12 ธันวาคม 2509นะฮะการเงินช่วงนี้เป็นอย่างไรเป็นอย่างไรนะครับโอ้โหให้มา2อันเลยนะฮะนี่คุณกำลังรอฟังข่าวดีอยู่ใช่ไหมก็บอกเลยว่าช่วงนี้คุณพี่เล็กเองนะครับกำลังรอฟังข่าวเรื่องของการเงินนะฮะแล้วข่าวนี้เป็นข่าวดีเรื่องของการเงินแล้วคุณเนี่ยจะได้เงินมาจากสิ่งที่คุณรอคอยแล้วสิ่งนี้จะมาหมุนเวียนทำให้คุณเนี่ยชีวิตสุขภาพไม่ใช่สุขภาพชีวิตคุณภาพชีวิตจะดีขึ้น
<laughs> ค่ะ อืม
ถามว่าดีไหมได้ครับคุณมีโอกาสได้แต่ว่าข่าวที่รอคอยผมคาดว่านะประมาณปีหน้าน่ะถึงจะได้
อา
นะครับส่วนเรื่องสุขภาพที่ถามผมว่าเป็นอย่างไรนะครับสำหรับคุณพี่เล็กนะครับ
ค่ะ
ถ้าดูจากอย่างนี้แล้วนะฮะสุขภาพยังไงครับถือว่ายังพอได้อยู่นะครับคุณพี่เล็กครับแต่ว่าตัวคุณพี่เล็กเองเนี่ยจะมีอาการอะไรรู้ไหมตอนนี้สุขภาพตรงบ่าและไหล่ตรงเนี้ยคุณจะปวดคุณจะปวดแล้วก็ล้ามันนะฮะเกิดจากอะไรครับเกิดจากความเครียดเกิดจากการนั่งทำงานเยอะเกินไปนะครับเพราะฉะนั้นแล้ววิธีแก้ไขนะครับนวดบ้างสปาบ้างอันที่สองนะครับเปลี่ยนเขาเรียกเปลี่ยนอิริยาบถ
อืม
นะฮะนั่งทำงานไปนะฮะสมมุติคุณต้องทำนู่นทำนี่บ้างอย่าเขาเรียกอย่านั่งทำงานเฉยๆนะฮะแล้วก็สุดท้ายแล้วนะครับพอคุณเปลี่ยนอิริยาบถทุกอย่างเสร็จแล้วนะครับผมบอกได้เลยว่าคุณซื้อไอ้นี่ไว้เลยนะฮะไอ้น้ำมันนวดอ่ะ
ค่ะ
ที่เย็นๆอ่ะเอาอย่าร้อนนะเดี๋ยวคุณจะแสบนะฮะเก็บไว้ที่บ้านเลยพอคุณตึงล้าเมื่อไหร่นะฮะป้ายทาเลยแล้วทุกอย่างจะเบาลงเพราะว่าคุณรู้ไหมสิ่งเหล่านี้ถ้าเกิดว่าคุณทำให้มันเนี่ยเกิดหนักๆเข้าหนึ่งจะกลายเป็นนอนไม่หลับ
อืม ค่ะ
พอนอนไม่หลับเกิดอะไรขึ้นครับเดี๋ยวไมเกรนก็จะมาพอไมเกรนมาครับหรืออะไรก็แล้วแต่ความดันก็จะขึ้น
อืม
สุขภาพโรคภัยจะมาเยอะ
ค่ะ
เราบรรเทาตัวเองได้รีบบรรเทาเสียนะครับ
นี่ค่ะช่วงนี้เป็นช่วงหมอบอยตอบเรื่องสุขภาพนะคะ <laughs> อ่ะอันนี้นะคะ
ได้หมดท่านผู้ชม
บ้าน 19/2 เป็นไงบ้างนะคะเกี่ยวกับการค้าขายและความสัมพันธ์คนในบ้านรู้สึกว่าเขาจะมีปัญหาในเรื่องของสระอานะอาจารย์
ไม่เป็นไรนี่
เลยให้ตัวยาวๆมา
ตัว อายาวสวยครับตัวนี้เป็นใช้กับตัวฤาษีซะเยอะใช่ไหมฮะ
<laughs> ค่ะ <laughs>
19/2 ถามว่าเป็นยังไงบ้างนะครับแรกสุดเลยผมบอกเลยว่าเกี่ยวข้องกับค้าขายถือว่าใช้ได้นะแต่ 19/2 มันเสียอย่างหนึ่งเวลาคุณค้าขายเนี่ยคุณมักจะทำอะไรที่มันเดิมๆคุณมักจะเป็นเขาเรียกไม่มีเขาเรียกเหมือนไม่มีวิสัยทัศน์เหมือนไม่มีการครีเอทีฟใหม่ๆหรือไม่มีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่มีอะไรที่ว่ามัน
ไม่มีค่ะ อ่า
ทำให้มันหลากหลายขึ้นเพราะฉะนั้นแล้วนะฮะ 19/2 ถามว่าทำไงดีคุณต้องเปลี่ยนพฤติกรรมตัวคุณเอง ไม่ได้บอกให้ไปเปลี่ยนเบอร์บ้านเลขที่นะฮะไม่ต้องบอกว่าบ้านนี้เลขที่24อะไรไม่ต้องเขียนนะฮะเอาแค่ว่าเปลี่ยนพฤติกรรมตัวเองเปลี่ยนแนวความคิดตัวเองครับอย่างเช่นที่คุณขายอะไรเดิมๆอยู่คุณลองเปลี่ยนดีไหมนะฮะคุณลองเพิ่มเติมดีไหมอย่างเช่นสมมุติขายเฉาก๊วยอยู่แทนที่เป็นเฉาก๊วยเฉยๆใส่น้ำเชื่อมเฉาก๊วยใส่นมดีไหมเฉาก๊วยใส่นมเปรี้ยวดีไหม
อืม ค่ะ
แล้วเพิ่มมูลค่าได้ไหมอย่างนี้
อืม
มันจะเพิ่มมูลค่าทันทีใช่ไหมฮะอันที่สองนะฮะถามผมเรื่องความสัมพันธ์คนในบ้านนะฮะผมดูนิดนึงว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ พอใช้ได้ครับเพียงแต่ว่าจะบอกว่ามันจะมีเด็ก เด็กที่อยู่ในบ้านนะผู้หญิงหรือผู้ชายผมไม่ทราบนะเขาจะเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวมากเกินไปจะเป็นคนที่ว่าแบบเก็บกดหรือไม่ค่อยยุ่งกับคนอื่นมากเกินไปเกิดจากอะไรครับเกิดจากห้องนอนเขาเนี่ยเหมือนกับอยู่ใต้หลืบใต้หลังคาหรือตัวเขาเองเนี่ยอาจจะนอนอยู่ใต้คานนะครับเพราะฉะนั้นแล้ววิธีแก้ก็คือขยับเตียงเขาแล้วเอาศีรษะเขานะฮะไม่ใช่ยกแต่หัวก็นะฮะ
อืม <laughs>
หันหัวเตียงเนี่ยนะครับไปทางข้างบ้านเสียนะครับห้ามหันหัวเตียงไปหลังบ้านหรือหน้าบ้านเด็ดขาดไม่อย่างนั้นแล้วเขาจะดื้อมากๆแล้วเขาจะไม่เชื่อฟังแล้วเขาจะอยู่เป็นเขาเรียกว่านะโลกส่วนตัวเขาแล้วสุดท้ายแล้วเขาจะกลายเป็นเด็กมีปัญหานะครับผม
ค่ะ อืม อืม ค่ะอาจารย์ขาห้ามนอนใต้คานใช่ไหมคะแล้วถ้าอยู่บนคานแบบเอ็มทำไมคะ
ครับผม ถูกต้องครับผม ก็ดีฮะก็แค่ระวังตกเท่านั้นเองนะฮะแต่ตกยากนะผู้ชม
<laughs> ค่ะ
มือเหนียวมือเหนียว
ต่อไปนี่เป็นแฟนคลับใหม่ของเรานะเพราะเอ็มไม่เคยอ่านชื่อนี้เลยป้าเอสค่ะเกิดวันพฤหัสนะคะปีเถาะค่ะที่อยู่
ครับผม ครับผม
107/3 นะคะอยู่แล้วดีไหมคะอาจารย์
ป้าเอสครับ 107/3 ถามมันอยู่แล้วดีไหมป้าเอสจะเอาแล้วเป็นชื่อป้าเอสด้วยนะ
ค่ะ อืม
เอสเนี่ยเอาอ่างนำเลยนะฮะผมบอกว่าคุณอยู่ 107/3 คุณจะอารมณ์ร้อน นะฮะแต่ถามว่าจริงๆดีนะบ้านนี้ทำให้รวยได้นะแต่หนึ่งคุณจะอารมณ์ร้อนเกินเหตุนะฮะอันที่2ปุ๊บเวลาคุณอารมณ์ร้อนปุ๊บบางทีคุณจะเหวี่ยงคุณจะปัดแล้วบางทีเงินกำลังจะมาเนี่ยคุณไม่เอาละคุณจะทิ้งทันทีหรือบางทีเนี่ยความใจร้อนเนี่ยทำให้คุณเนี่ยเสียหายเรื่องของการเงินได้
ค่ะ
คุณป้าเอสครับ 107/3 นะครับ1ควรที่จะใจเย็นยิ่งขึ้น อันที่2นะครับควรที่จะหานะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะมาบูชานี่นะครับขอให้หาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ถ้าเกิดว่าคุณเชิญพระนเรศวรมาก็ขอให้เชิญพระแม่สุพรรณกัลยามาด้วย
อ๋อค่ะ
ก็คือเป็นพี่สาวนะฮะมาช่วยเบรกทำให้ที่บ้านเนี่ยเขาเรียกอารมณ์เย็นลงเพราะผมเห็นแล้วว่าของคุณเนี่ยมีสมเด็จพระนเรศวรอยู่นะควรที่จะมีพระแม่สุพรรณกัลยามาไว้เคียงข้างนะครับหรือจะมีพระเอกาทศรสด้วยก็ได้
ค่ะ อือหือ
จะมีทั้งพระองค์ดำพระองค์ขาวแล้วก็แม่สุพรรณกัลยาก็ได้มาเป็นเซตเป็นชุดเลยนะครับแล้วทำให้คุณเนี่ยใจเย็นลงแล้วทุกอย่างจะดีขึ้นทำไมฮะขนลุกหรือไง
โหอาจารย์หนูขนลุกมากเพราะว่าหนูเป็นคนหนึ่งที่นับถือพระนเรศวรมากๆไม่ใช่อาจารย์แล้วพออาจารย์พูดมาแล้วแบบเออมันใช่ใช่สำหรับหนูนะเออค่ะ
ครับ อ๋อคิดว่าหนูเป็นคนหนึ่งที่ขนดกมาก อ๋อครับ มันใช่ใช่ไหมฮะแต่จริงๆเฉพาะบางบ้านนะผู้ชมเฉพาะบางบ้านนะฮะแต่สำหรับบ้านหลังนี้เนี่ยเขาบอกว่าใจร้อนเกินไปต้องมีอย่างนี้มาเบรกมาช่วยอยู่นะครับผม
ใช่แล้วค่ะแต่ว่าตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราพักเบรกกันแป๊บหนึ่งนะคะช่วงหน้าก็จะให้อาจารย์บอยของเราเนี่ยมาตอบ SMS ให้แล้วก็สำหรับคนที่โทรมาเยอะมากๆเลยค่ะอาจารย์
ครับผม ครับผมเรียนเชิญครับโทรมาให้เต็มที่เลยครับ
นะคะ <laughs> พักเบรกกันแป๊บหนึ่งค่ะ
นะฮะ